พามาเที่ยว one day trip ในเมือง Kamakura ฉบับเน้นเที่ยวทะเลกันนะคะ เมืองนี้คืออยู่ใกล้โตเกียวแล้วก็เดินทางง่ายมากเลยค่ะนั่งรถไฟสายโยโคสุกะจากโตเกียว
ค่ะ ค่ะ
station มาลงที่ Kamakura นะคะ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นสายรถไฟอิโนเดนนั่งเที่ยวรอบเมือง
ได้
Kamakura ได้เลยทั้งที่เราก็ต้องมาลองอาหาร
ไป
signature ของที่นี่กันคือข้าวหน้าปลาเชียสึนั่นเองจะเป็นปลาไซส์เล็กที่เป็นของขึ้นชื่อของที่นี่นะคะ
ก็
แล้วเราก็ไปเดินแถววัดโคโตคุอินกันต่อหนึ่งในวัดที่มีเอกลักษณ์ประจำเมืองนี้เลยของที่นี่ก็จะเป็นพระใหญ่ไดบูสึบริเวณรอบวัดก็จะมีของที่ระลึกขายอีกด้วยแล้วก็ไปเที่ยวทะเลกันต่อก็นั่งรถไฟไปลงที่สถานีอินามุรากาซากิ
ค่ะ เป็น ไฮไลท์ บริ เสร็จ มี
ที่นี่คือเหมาะกับการนั่งชิลมากเลยค่ะเพราะมีทั้งชายหาดสวนสาธารณะแล้วก็เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกที่สวยมากอีกด้วยรอบก็จะมีทั้งคาเฟ่และโรงแรมนี้ก็จะเป็นไฮไลท์เลยค่ะ
กี่ รอบ ตรง
ก็คือเป็นสวนสาธารณะที่เป็นจุดชมวิวนั่นแหละนี่คือชอบโซนนี้มากเลยค่ะนั่งชิลอยู่นานเลยสุดท้ายมิก็ไปที่สถานี
ที่สุด
Kamakura โคโคเมะอีกหนึ่งจุดที่คนมาถ่ายรูปกันเยอะมากไฮไลท์ของเขาก็จะเป็นรถไฟสายอิโนเดนที่วิ่งผ่านเหมือนในการ์ตูนสแลมดังแบบนี้เลยค่ะถ่ายรูปเสร็จมิก็มาเดินชิลริมทะเลเล็กน้อยบรรยากาศแบบนี้มากเลยอากาศหนาวๆกับลมทะเลมันเข้ากันจริงๆท้องฟ้าก็ขี้โกงคือสีสวยมากใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศการเที่ยวก็แนะนำที่
อีก ไฮ ค่ะ ชอบ อาก แถม ส่วน
Kamakura เลยค่ะดีมากจริง